ตัดผมนะครับเด้อมื้อนี้มื้อหยุดยาวตัดผมสักหน่อย ตัดผมสักหน่อยโอ้ เป็นบางระจัน แต่ยังไม่ได้จันหนวดเขี้ยวนะเนี่ย เพราะว่าเขี้ยวยังไม่มี <laughs> ฝีมือสร้างนะพี่น้องมันธรรมดาเลยครับเนี่ยสร้างได้สร้างคักได้เนี่ย เสริมรอทั้งหลายครับ โอ้ แหมมึงส่งไหนเรามาเนี่ยเอาเว้ย บางละจันบางละจันบางละจัน เสริมรอทั้งหลายครับ สร้างนี่สร้างมาจากประเทศนอกนี่พี่น้อง ฝีมือวะ สุดยอดสุดยอด สุดยอดเห็นไหมพี่น้องโอ้โห ช่างระดับฝีมือ เอ้ยส่งไหนล่ะสร้าง ตัดผมแล้วพี่น้องเด้อมื้อทำบุญแล้วเข้าวัดทำบุญแล้วมื้อนี่มื้อนี้เอาความรอไปจังหน่อยครับความรอมันหลายโพด <laughs> โอ้ยผ่าเปิดสร้างผ่าเปิด โอ้สุดยอดครับสุดยอด เอาหล่อๆนะช่าง โอ้ยพี่น้องไอ้ถากเอาถากเอาจวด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  วัดหัวแท้แล้วผมไฟมือนี่อ้าว นี่เบิ่งเบิ่งความตั้งใจของเราครับ อุ้ยขมักเขม้นเอาไว้จริงจังนะเลย เดี๋ยวครับใกล้ละใกล้เป็นห้อยกล้วยละบางละจันบางละจันบางละจัน เอ้ยไอ้ใกล้เป็นห้อยกล้วยแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> แค่นี้ก็ได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวผมปล่อยสีแดงหมดแล้ว <laughs> ใกล้หมดแล้วพี่น้องผมปล่อยใกล้หมดแล้ว พอได้ยินเสียงสร้างถามว่าคือเป็นจังซี่โอ้ยหัวใจ ผู้ถูกตัดหัวนี่อ่อนยอบเลยพี่น้องเอ้ย เอารถเอาเลย เอาที่เจ้าสบายใจ จะส่งอะไรค่อยรับได้ทั้งนั้น
ได้แล้ว
ยังดีนะครับเนาะ ตัดผมให้กัน มันก็เป็นสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวอย่างหนึ่งนี่พี่น้อง สร้างบ่ฟังเนี่ยสร้างกับสับประกอบเอา
มันบะมันหนาเนาะ
บ่เล่นซื่อดอกว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดดอกนี่เว้าหัวของมัน <coughs> เบิ่งแล้วก็จริงจังนะพี่น้องโอ้ยเบิ่งเราเฮ็ด แต่ว่า เราเฮ็ดขมักเขม้นแต่ว่าโอ้ยหัวผมนี่ถ้ามัน เป็นไฟนี่ลุกวาบๆเลยร้อนร้อนหัว แล้วทางเอาทางเอาเนาะ ก็จะเรียกแล้วทางเอาทางเอาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจั่วจ้าจั่วจ้าจั่วจ้า มีการถามเข้าไปมีแห้ง มีจังไดเลยว้ายมีแห้งจังไดคนเจ็บเนาะ <laughs> เป็นไงเฒ่าเอ้ย <coughs> ตัดที่นี่เที่ยวเดียวปีไม่ค่อยตัดอีกทีหนึงบ่เนี่ย โอ้สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง เป็นหยังอีกวะเนี่ยว่าท่านพ่อบ่เฒ่า
แป้งอยู่ไส กับเล็มข้างเล็ม
เออเล่มข้างเล่มข้างโอ้เราเสียบ่ให้โป่งจักอย่างเลย นี่นี่มืออาชีพมืออาชีพทาแป้งพร้อม
แป้ง
โอ้ถ่ายกล่องกับหนาพี่น้อง คนนี้ผัวเป็นไผโอ้ยบริการดีนะครับร้านนี้ แป้งหมดเป็นกระป๋องเลยเนี่ยทาแล้วทาอีกเอาลงไป โอ้เราทาแป้งนิ่มๆนี่พี่น้อง ใส่พวะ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  เอาต่อพี่น้องเอาต่อ นี่ก็สิตัดหูไปออกกันนู่น ตัดผมยังไงให้ลูกจำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดจั่งซี้เดี๋ยวเอาอันนี้เอาเบาๆเบาๆเบาๆ
อืม
แค่นี้เล็มแค่นี้
อืม แม่นบ่น้อบาดนี้
ได้แล้ว
แม่นบ่น้อ
มันค่อยบ่เป็นทรงแบบกระโปรงงุมหัว
อืมโอ้ยังก็สร้างละเฒ่าเอ้ยก็เฒ่าบ่แฮงแล้วล่ะ <laughs> ก้อยรับไป <laughs>